สวัสดีครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การเขียนสัญลักษณ์แทนการเป็นสมาชิกนะครับ เรามาดูนะครับ สัญลักษณ์ คล้ายๆกับตัว e คล้ายๆกับตัว e นะครับแต่มันเป็นโค้งๆ เราเขียนแทนด้วยการเป็นสมาชิกนะครับตัว e และ ตัว e แล้วก็มีขีดค่า เฉียงเฉียงแทนการไม่เป็นสมาชิกของเซตนะครับ เช่นเซต A ประกอบด้วยสมาชิก A E I O U หมายถึงเซต A มีสมาชิกก็คือ A E I O และ U ซึ่ง สมาชิกแต่ละตัว จะคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคซึ่งเราจะได้ว่า ถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ A เล็กเป็นสมาชิกของ เซต A นะครับ E เล็กก็เป็นสมาชิกของเซต A I เป็นสมาชิกของเซต A O เป็นสมาชิกของเซต A U เป็นสมาชิกของเซต A แล้วมาดูข้อ 6 นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า S อยู่ในเซตนี้ไหมครับ เห็นว่า S ไม่อยู่เพราะนั้นเราก็เขียนว่า S ไม่เป็นสมาชิกสัญลักษณ์แบบนี้เขียนสั้นๆนะครับ S ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ดังนั้น จำนวนสมาชิกของเซต A มีทั้งหมด 5 ตัวนะ เราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แทนด้วย n วงเล็บ A แล้วก็เท่ากับ 5 หมายถึงว่าจำนวนสมาชิกของเซต A มี 5 ตัวนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือให้นักเรียนดูเครื่องหมายจุลภาคคั่นนะ แต่ละตัวนะหมายความว่ามีสมาชิกอยู่กี่ตัวนะ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างที่ 1การเขียนสัญลักษณ์เป็นสมาชิก และไม่เป็นสมาชิกนะครับ เช่นตัวอย่างที่ 1 กำหนด A ประกอบด้วยสมาชิก 4 5 6 7 จงบอกสมาชิกในเซต เพราะนั้นเราก็ได้ว่า 4 ก็เป็นสมาชิกของเซต A 5 ก็เป็นสมาชิกของเซต A 6 ก็เป็นสมาชิกของเซต A 7 ก็เป็นสมาชิกของเซต A เพราะนั้นเรานับสมาชิกในเซต A แล้วมีกี่ตัวลองนับดูครับ 1 2 3 4 เพราะนั้นจำนวนสมาชิกในเซต A เราก็เขียนแทนด้วย NA นะครับ NA เท่ากับ 4 มีสมาชิก 4 ตัวนะครับ ต่อไปเพิ่มความยากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 2 อย่างที่2กำหนดให้ A เท่ากับ 1, 2, ปีกา2 3 3แล้วก็คอมมา3แล้วก็คอมมาแล้วก็ปีกา3เขาบอกจงบอกสมาชิกในเซต A ว่า มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู เราก็สังเกตเครื่องหมายคอมมานะครับ1แล้วคอมมาแสดงว่า1เป็นสมาชิกของเซต A ต่อไปมี2ใช่ไหม2ก็เป็นสมาชิกของเซต A ต่อไป2กับ3อยู่ในวงเล็บปีกาเพราะนั้นเราก็เอามาด้วยนะมันอยู่ด้วยกันเพราะนั้น2 3ในวงเล็บปีกาเป็นสมาชิกของเซต A หมายถึง ตัวนี้ก็คือเป็นสมาชิก1ตัวนะครับนับเป็น1ตัว เป็นสมาชิกอยู่ในเซต A ต่อไป3ตัวนี้นะดูให้ดีนะครับ3ตัวนี้ อยู่ข้างนอกเพราะนั้น3เป็นสมาชิกของเซต A ต่อไป3ตัวสุดท้ายอยู่ในปีกาเพราะนั้น3ในวงเล็บปีกาก็เป็นสมาชิกของเซต A เห็นไหมครับสังเกตดูให้ดีต่อไปมาดูข้อ6นะ นักเรียนจะเห็นว่า2ในเซต A มีปีกาไหมครับ ไม่มีเพราะนั้นถ้าเราเขียนแบบนี้2ก็ไม่เป็นสมาชิกของเซต A นะครับไม่เป็นสมาชิกเพราะในเซตใน2ในเซตนี้2ไม่ได้มีปากกามีปีกาเพราะนั้นในนี้ก็แสดงว่าไม่เป็นสมาชิกของเซต A นะครับ ต่อไปมาดู2 3แล้วก็ปีกา2ชั้นนักเรียนดู จากในเซตนักเรียนจะเห็นว่ามีแค่ปีกาคู่เดียวเพราะนั้น ถ้า2 3แล้วก็ปีกาเป็นคู่ก็แสดงว่าไม่เป็นสมาชิกของเซต A เหมือนกันสังเกตดูดีนะครับ ต่อไป ข้อ8มาดู3แล้วก็ปีกา2ชั้นเห็นไหมครับ จากในเซต A เราจะเห็นว่า3มีปีกาแค่ชั้นเดียวเพราะนั้น เราจะได้ว่า3ปีกา2ชั้นก็ไม่เป็นสมาชิกของเซต A แล้วเรานับ สมาชิกในเซต A ว่ามีสมาชิกกี่ตัวก็ดูเครื่องหมายคอมมาขั้น กี่อันนะครับมี1 2ตัวนี้นับเป็น1นะ3 4 5เพราะนั้น จำนวนสมาชิกของเซต A ก็มีแค่5ตัวเห็นไหมครับ ยากไหมครับ เพราะนั้น อันนี้ ในการเขียน สัญลักษณ์แทนการเป็นสมาชิกนักเรียนก็จะ งงๆนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวครูจะให้ฝึกดูฝึกทำแบบหัดนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่3อันนี้ง่ายหน่อยนะครับ อย่างที่3จงบอก จำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ มาดูข้อ1 เราก็นับนะจำนวนสมาชิกในเซต F จำนวนสมาชิกในเซต F เราก็แทนด้วย NF เท่ากับ ในเซต F มีเครื่องหมายคอมมาไหมครับ ไม่มี มีแต่ 78 แสดงว่ามีสมาชิกแค่ 1 ตัว เพราะนั้น NF ก็เท่ากับ 1 มีสมาชิกแค่ 1 ตัว เห็นไหมครับ ยังไหมครับ ต่อไป มาดูข้อ 2 G ประกอบด้วยสมาชิก 10 11 12 13 15จำนวนสมาชิกในเซต G เราก็แทนด้วย n แล้วก็วงเล็บ G มีกี่ตัวเราก็นับไป เครื่องหมายคอมมานะครับ หลังคอมมา 1 2 3 4 5 มีสมาชิก 5 ตัว เพราะนั้น จำนวนสมาชิกในเซต G ก็มีแค่ 5 นะครับ ng เท่ากับ 5 ต่อไป ข้อ 3 h กับด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ 5 จำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ 5 มีไหมครับ นักเรียนบอกว่ารากที่2ของ 5 ยกกำลังสองแล้วได้ 5 รากที่2ของ 5 ยกกำลังสอง รากที่2ของ 5 ไม่ได้เป็นจำนวนเต็ม แต่เป็นจำนวน อตรรกยะนะครับ เพราะนั้น เราได้ว่ามีไหมครับจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ 5 ไม่มี เพราะนั้นเราก็แทน n h ด้วย ไม่มีในคณิตศาสตร์เราก็แทนด้วย 0 มีสมาชิก 0 ตัวนะครับไม่มี นะครับ ยากไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบหัดนะครับ ท้ายคาบนะครับ อันนี้เป็นแบบหัดนะครับ มันดูได้ไม่หมดเดี๋ยวครูจะ แจกแล้วกันนะครับ